พบกับผลงานเพลงนะฮะ เบาๆและบางๆ เพื่อเคล้ากับสาระดีๆในช่วงที่จะบอกเคล็ดลับนะฮะการใส่ปุ๋ยดูแลรักษาถึงอย่างไรทำอย่างไรนะฮะถึงจะได้เก็บผลผลิตให้เร็วที่สุดนะฮะ ฟังเสียงเพลงเพลงนี้ก่อนนะฮะ เพราะเราต่างจังหวัดไม่ใช่ต่างใจนะฮะวันนี้ก็คือว่ามาเป็นพี่น้องกันร่วม ออยู่ในโลกเดียวกันนะฮะสร้างสีสันในการปลูกพริกเหลืองอินโดสร้างรายได้ในวันนี้จึงมอบเพลงนี้ให้ฮะ เมื่อแลงว่างบ่ ให้ขอพอหน้าจักหน่อย เลิกงานนัดกันปากซอยให้ออกมาคอยที่เก่า อ้ายโทรมานัด เพราะใจคิดฮอดบ่เศร้า หากนานยานสัญญาเก่า นัดเจ้ามาค้างคิงใจ ยานหากเปลี่ยนไป ฮึดลายยามอายุห่าง ยานมีผู้มาแทรกกลาง ระหว่างที่เราร้างไกล อยากมาเห็นหน้า โทรหาก็บ่จับใจ ให้น้องเฝ้าคอเจ้านาย แล้วอ้ายสิเฝ้ามารอ คนต่อจอวอพอกันอยู่ในเมืองกรุง อยากให้ช่วยกันพยุง ความหักความหวังที่รอ ใช้โทรศัพท์ดูแลใจคงไม่ดีพอ ขอเดือนละครั้งได้บ่ อ้ายขอเวลาพบกัน เมื่อแลงว่างบ่ อ้ายขอพอหน้าจักหน่อย ก๋วยเตี๋ยวร้านเดิมปากซอยอย่าให้ใจรอยคอยนาน อ้ายเป็นเจ้ามืออิ่มท้องบ่ต้องหารกัน ได้สบตาเป็นรางวัลก็ขึ้นสวรรค์แล้วใจคนคอย เห็นไหมฮะ หาวิธีการใส่ปุ๋ยนะฮะในเมื่อเราเอาต้นกล้าลงดินนะฮะ ได้เจ็ดวันหรือสิบวันเราก็ใส่ปุ๋ยนะฮะ สูตรนะฮะจดได้เลย คนตจว พอกันอยู่ในเมืองกรุง อยากให้ช่วยกันพยุง ความหักความหวังที่รอ ใช้โทรศัพท์ดูแลใจคงไม่ดีพอ ขอเดือนละครั้งได้บ่ ไอ้ขอเวลาพบกัน ว้าวนะฮะอ้าวใส่ปุ๋ยก่อนฮะ ในเมื่อต้นกล้าลงดินนะฮะอยู่ที่เจ็ดหรือสิบวันนะฮะเราก็โยนปุ๋ยสูตรนะฮะ สิบห้า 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 บวกด้วย ศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์ครับ จดเลยนะฮะตัวนี้ เมื่อเราลงดินนะฮะใส่แล้วนะฮะกำมือละ สองสาม ต้นนะฮะ ถ้าเป็นพุ่มแล้วเราก็กบโคนนะฮะแล้วก็รดน้ำนะฮะปล่อยให้สูงนะฮะ ประมาณยี่สิบห้าวันหรือสามสิบวันนะฮะเราก็ดึงเชือกอย่างนี้ นะอย่าให้ต้นล้มนะฮะแล้วก็ใส่ไปนะฮะ อ่าเจ็ดวันนะฮะเจ็ดวันสิบวันครั้งนะฮะพริกอ่าเป็นปุ๋ยทางดิน นะเมื่อต้นกล้าลงดินแล้วนะฮะเจ็ดวันหรือสิบวันเนี่ยเราต้องใส่ไปพร้อมกับฉีดยา นะฮะฆ่าเพลี้ยไรไฟแดงต่างๆรวมไปถึงอ่า รวมไปถึงนะฮะยากันรานะฮะแล้วก็ฮอร์โมนดีๆสักหนึ่งอย่างนะฮะผสมรวมกันผสมน้ำฉีดทางใบ นะฮะให้ได้ประมาณ นะฮะเจ็ดวันนะฮะครั้งหรือสิบวันครั้งก็ได้ยาทางใบ นะฮะแล้วก็ใส่ปุ๋ยเจ็ดวันครั้งนะฮะ เพิ่มไปเป็นนะฮะต้นกล้าต้นพริกสูงนะฮะประมาณหัวเข่าหรือแค่เอว แล้วก็เพิ่มเป็นสิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ดบวกไปนะบวกด้วยสิบห้า สิบห้า สิบห้านะฮะยาร่ากระต่ายก็ได้รวมไปถึงศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์นะแล้วก็ยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ดนะฮะสิบสาม สาม ยี่สิบเอ็ดนี้มีฟอสฟอรัสกับโพแทสเซียมถ้าเราไม่ใส่นะฮะมันก็จะทำให้ลูกคดลูกงอลูกหงิดผิดรูปนะฮะในพืชผลนั้นๆนะฮะสิบสาม สาม ยี่สิบเอ็ดในการ มีธาตุอาหารฟอสฟอรัสกับโพแทสเซียมดีนะการสิ่งต่างๆคือธาตุ ธาตุ สามนะสาม สาม สามประการก็คือธาตุหกและจุลธาตุแปดให้ครบดังที่เราทานอาหารครบหลักห้าหมู่ก็มีไข่เนื้อนมไก่ นะไข่เนื้อนมไข่นะประมาณนั้นนะฮะนมทีหลังก็ได้ อะไรประมาณนั้นนะฮะ ก็เหมือนคนนะฮะพริกก็พืชก็เหมือนคนเหมือนเหมือนกันเลยเพียงแค่เปลี่ยนธาตุเท่านั้นเองนะฮะ พืชเขาเรียกว่าธาตุนะฮะแต่คนเขาเรียกว่าสารอาหารนะฮะครบหลักหาหมู่สมบูรณ์พูนผลก็ตุ้ยนุ้ยเหมือนน้าชัยนะฮะ กินทั้งวันทั้งคืนประมาณนั้นนะฮะ พริกก็เช่นกันถ้าครบธาตุหกและจุลธาตุแปดนะฮะธาตุหลักคืออ่าหกหลักนะฮะธาตุรองนะฮะก็คือแปดหลักนะฮะ เขาเรียกว่าธาตุหกจุลธาตุแปดครับให้ครบ อ่าเจ็ดวันหนึ่งครั้งเจ็ดวันหนึ่งครั้งก็จะมีอยู่ในปุ๋ยสูตรสิบห้า สิบห้า สิบห้า สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ดนะฮะบวกด้วยยี่สิบห้า เจ็ดเจ็ด บวกด้วยศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์นะสี่สูตรนี้เป็นมาตรฐานของการปลูกพริกเหลืองอินโดที่เป็นเคล็ดลับดีๆให้กับทุกท่าน นะฮะ เคล็ดลับที่สองอย่าเอาตระกูลมะเขือนะฮะ กับกระถินนะฮะสองอย่างนี้เป็นพืชที่น่ากลัวมากในเมื่อว่าเราอยู่ใกล้ไร่ของเรานะฮะพวกแมลงวันทองหรือเพี้ยไฟลายแดงมันก็จะมากินกระถินกับมะเขือเปราะอ่ามะเขือช่อเขือพวงต่างๆนะฮะดูดเสร็จปุ๊บมันก็ซัดพริกของเรานะฮะเราก็หายาฆ่าเพี้ย อ่าเรื่อยไปจนเหนื่อยนะฮะ เคล็ดลับที่สองฮะถ้า วิธีการปลูกนะฮะ เราปลูกในที่แฉะน้ำนะฮะเราก็ยกล่องก่อนปลูกนะฮะแต่ถ้าว่าปลูก ในที่แล้งนะฮะหรือที่นั่นเราก็ไม่ต้องยกล่อง นะฮะการวิเคราะห์การเตรียมแปลงหรือการวางแผนในการปลูก นะฮะเราสมควรยิ่งที่จะต้องเตรียมการและวางแผนมันก่อนปลูกพริกเหลืองอินโดฮะ ถ้าในฤดูฝนในที่แฉะหรือฤดูที่ใกล้น้ำหลังน้ำหลากไหลนะฮะคือช่องทางเขา หรือที่แฉะน้ำหรือที่คลองนะฮะข้างห้วยหนองคลองบึงต่างๆนะฮะคือที่ขังน้ำ เราก็ไถเสร็จก็ยกล่องก็ปลูกพริกเหลืองอินโดได้เช่นกันการวิเคราะห์นี่สำคัญฮะดังที่เช่นดังเห็นโดยทั่วไป เมื่อเดือนที่แล้วนะฮะก็จะเห็นภาพว่าพายเรือเก็บพริกกันเยอะ นะฮะเพราะเราไม่ได้วิเคราะห์ในการปลูกพริกเหลืองอินโดครับ หน้าแล้งนะฮะตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงเดือน นะฮะ พฤษภาคือเดือนหกและฝนย่างเข้ามาเป็นเดือนปีใหม่ ปีที่ถัดไป ในช่วงนี้นะฮะสมควรอย่างยิ่งที่เรา ปลูกใกล้น้ำได้เช่นกันนะในสองกรณีในการวิเคราะห์ไม่ว่าจะปลูกหน้าฝนหรือหน้าแล้งนะฮะมันก็จะมีวิธีการในการเตรียมนะฮะในการปลูกพริก ในสองกรณีนี้นะฮะถ้าท่านไม่ใส่ใจมันก็ไม่ได้ใส่กระตังนะฮะ การปลูกพริกเหลืองอินโดนะฮะมันก็ไม่ใช่ยากแล้วมันก็ไม่ใช่ง่ายนะฮะ พบกับสิ่งที่ดีๆใน ซี พี สาม ต่อไปนะฮะเดี๋ยววันนี้นะฮะน้าชัยขอให้ท่านทุกท่านจงโชคดี ทักมาที่นะฮะเข้าร่วมโครงการ ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด แปด ศูนย์ สาม ห้า ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด สาม เจ็ด หนึ่ง เก้า เบอร์ไลน์ครับ